เจ๊งช่องระนาดระเบิดระเบ้อ เลิกทำคลิปแล้วมาอยู่กับผมไอ้นี่ก็ แต่ก่อนมันเป็น introvert อยู่แต่ในบ้านแม่เดินเข้าห้องอุ้ยนึกว่า anatomy กระดูก สมัยก่อนตัวโอ้โห ผอมหนังติดกระดูกมาตอนนี้ ดีหน่อยพอบวมขึ้นมานิดนึง ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็พูดจนปากแฉะแล้วขอเลิกพูดแป๊บนึงตัดไปที่แฟ้มก่อนครับว่า ตอนนี้เขาเจอใคร
ไอ้ปอนก่อนที่จะตัดไปเนี่ย ร้องเพลงสนุกเพลง หวาดระแวง
โอ้ย
อ่ะขอสักประมาณท่อน ฮุก
ท่อนฮุก
มาเบนซ์รัวๆนะ
ว่าระแวง คิดต่อเธอหรือเปล่าหมอว่าระแวง คิดต่อเธอหรือเปล่าหมู เฮ้ยตอนแรกมันเป็นหมอมันเป็นหมูท่อนสองวะ ก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกไอ้นี่ก็จับกีตาร์ครั้งแรกไอ้นี่ก็จับกีตาร์ครั้งแรกอันนี้เล่นกลองบ่อยแล้วอันนี้มันชินแล้วมันเคยมาด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคนดีกว่าอ่ะขอเชิญแฟรงค์ในการพูด
ไม่นะครับแฟ้มลำปูด
บอลพูดต้องพูดไม่ได้เหมือนโฆษกงานวัดน่ะแบบว่าขอต้อนรับอะไรอ่ะ
โอ้ต้อนรับทางของแฟ้มลำปูดนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ของเรา งานซองพระป่านี้นั้นงานพระป่านี้นั้น จัดขึ้นเพื่อ รณรงค์ให้อนาโตมีโครงกระดูกมีมากขึ้นในโรงเรียนนะครับ ก็ขอสัมภาษณ์อนาโตมีกระดูกตัวแรกที่เข้าร่วมโครงการนี้กันนะครับผม
อ่ะขอเสียงมาแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับ
มึงพูดดังๆดิอ่ะ
สวัสดีครับ ผมเล่นกีตาร์ไฟฟ้าครั้งแรกครับ ไม่รู้จะเล่นยังไงดีครับ มีแค่นี้เหรอครับ
เป็นการพูดของโครงกระดูกที่ ลึกซึ้งมากเลย ไม่เคยเห็นโครงกระดูกพูดมาก่อน หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวกลัวเพื่อนมันเสียใจ ก็เดี๋ยวคลิป นี้ก็เดี๋ยว เฮ้ยคลิปอะไรออกแล้ว
ว่า
ขอทางเบนซ์กับทางกันโชว์เพลงโชว์การตีกลองกับการดีดกีตาร์คู่กันสักหนึ่งรอบ
ได้
กับทางแฟม
แล้ว
ไป ขอสักหนึ่งรอบ
ปอนเนี่ยเดี๋ยว ถ้าอยากดูปอน อยากดูจังหวะอะไร
ขอจังหวะแบบเมทัลเลยแบบต้อง
อ่ะเอาเดี๋ยวจัดล็อกก่อนล็อกเสร็จเข้าหมอลำพอเข้าหมอ ล็อกกับหมอลำน่ะ
ร้องหมอลำ
มึงอ่ะต้องเต้นด้วยถ้ามึงไม่เต้นกูกับไอ้เบนจะไม่เล่นให้
โอ้
อย่าลืมร้องนะ
ทั้งล็อก
ลามมาหากูได้ไงเนี่ย
ทั้งล็อกทั้งหมอลำ
อ้าว
เอานะ
ขอพูดทำใจแล้วหนึ่ง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
มา ตอนนี้พอแบบว่าผมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เออ อ๋อ
มาเราจะไม่รอช้า3 2 1
ที่ตัวเจ็บ ที่ตัวเจ็บ ที่มาหาหมอที่ไปหาหมอเอ้ยไปหาหมอฮะไปหาหมอบอกหมอว่าเป็นตะคริวหมอมาแล้วเราหมอทักมาเป็นอะไรผมบอกหมอไปว่าผมนั่นน่ะเป็นตะคริวหมอถามว่าฮะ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 เป็นคิวโอ้โหผมบอกว่านะผมมาเป็นตะคริวหมอบอกเอาตังมาดูหน่อยได้ไหมขอจับดูทีหนึ่งเดี๋ยวแก้อาการให้ ผมบอกไปเอาว่าไม่มีหนังทางเอาหมอบอกว่าเห็นมีที่เขาพักจังผมบอกไปเลยว่าเอาหมอยงอกไงไม่เคยเห็นหมอยงอกเลยเนี่ยหัวงอกไม่เห็นหรือไงเอา หมอบอกว่าขอจับครั้งทีหนึ่ง กูร้องอะไรออกไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มา เรามาเล่ากันต่อ
ฮะ
เล่าต่อ
อ่ะก็เพลงเมื่อกี้นี้
อ่ะอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องที่เราคบหากันแล้ว
อ่ะ
ทีนี้เราจะมาพูดว่า ตอนอยู่โรงเรียนเนี่ย ใครเคยชกต่อยกับเพื่อนมั่ง
โอ๊ยไม่เคย
เอ้ยผมเนี่ยคนดี เป็นคนดี
คนดีคนดียังไง
คนดีศรีธัญญา บอกเลยว่าไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์เพราะ
อ่ะ
ตอนต่อยแม่งอยู่กันเต็มเลย ที่บอกว่าไม่มีอยู่ในเหตุการณ์อ่ะคือไม่มีใครมาช่วยสักคนนี้ ตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งตัวเล็กๆมี
อ่ะ
size mini ชื่อ
เอ้ย
เรียกชื่อย่อกัน ชื่อ อัตไต
เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีปัญหาขึ้นมากูไม่เกี่ยวนะเหี้ย
เดี๋ยวใช้ชื่อย่อว่าตออ่ะตอ
ชื่อไหนชื่ออ่ะพูดมาพูดมา
คือตอนนั้นนะครับผมนั่งกินข้าวอยู่ทีนี้มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านผมแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มอยากกินไส้กรอกสโมกกี้ไบต์ไหม ผมได้ตอบเขาไปว่าไม่มีครับมีแต่ลองฟุต แล้วเขาก็เปิดออกมาเจอเลยรู้ไหมเจออะไร
เจออะไรเจออะไร
ก็จู อ่ะเปลี่ยน คือตอนนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงเรียนตอนนั้นอยู่โรงเรียนขอไม่เอ่ยชื่อขอเรียกว่าซัมปัมปัมอะโรงเรียน
อ่ะ คือแปลว่า
สับปะเลอ ก็ตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่ทีนี้
อ่ะ
มันมีสมัยก่อนจะเด็กเคยเห็นมั้ยล่ะเด็กกวนโอ้ยอ่ะ
อ๋อ
เป็นแก๊งอันนี้เอ่ยชื่อได้แน่แก๊งแบ็คบอยแบ็คเบิล